ลักษณะที่ สอง ความผิดเกี่ยวกับการปกครอง มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก ถึง มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบหก สวัสดีครับ ผมนาย Thunthawat Nommanus รหัสนักศึกษา หกสามสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่สองเก้า มาตราที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ผู้ใดดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่ หรือเพราะได้กระทำการตามหน้าที่ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อัตราโทษ แก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตราที่ ห้า แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา ฉบับที่ ยี่สิบหก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อัตราโทษ แก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตราการที่ สี่ แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา ฉบับที่ ยี่สิบหก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบแปด ผู้ใดต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานหรือผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงานตามกฎหมายในการปฏิบัติหน้าที่ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการต่อสู้หรือขัดขวางนั้น ได้กระทำโดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็ญว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อัตราโทษแก้ไขเพิ่มเติมมาตราที่ ห้า แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมหรือประมวลกฎหมายอาญา ฉบับที่ ยี่สิบหก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ผู้ใดข่มขืนใจเจ้าพนักงานหรือปฏิบัติอันมิชอบด้วยหน้าที่ หรือละเว้นการปฏิบัติตามหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็ญว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สี่ ปี หรือปรับไม่เกิน แปดหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อัตราโทษ แก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตรา สี่ แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ ยี่สิบหก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถ้าทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบแปด วรรคสอง หรือมาตราที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ได้กระทำโทษหรือมีอาวุธ หรือร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้ากระทำโทษโดยอ้างอำนาจอั้งยี่หรือช่องโจร ไม่ว่าจะอั้งยี่หรือช่องโจรนั้นจะมีอยู่หรือไม่ ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สอง ปีถึง สิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สี่หมื่น บาทถึง สองแสน บาท ถ้าความผิดตามมาตราการนี้ได้กระทำโดยมีอาวุธ หรือวัตถุระเบิด ผู้กระทำต้องระวางโทษหนักกว่าโทษที่กฎหมายบัญญัติไว้ สองวรรคก่อน กึ่งหนึ่ง อัตราโทษแก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตรา หก แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายฉบับที่ ยี่สิบหก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ผู้ใดถอนหรือทำให้เสียหาย ทำลายหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งตราหรือเครื่องหมายอันเจ้าพนักงานได้ประทับหรือเครื่องหมาย ไว้สิ่งใดๆ ในการปฏิบัติหน้าที่ตามหน้าที่เพื่อเป็นหลักฐานในการยึด อายัด หรือรักษาสิ่งนั้นๆ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อัตราโทษแก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตราที่ สี่ แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ ยี่สิบหก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ผู้ใดทำให้เสียหาย ทำลาย ซ่อนเร้น เอาไปเสีย หรือทำให้สูญหาย หรือไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์สินหรือเอกสารใดๆ อันเจ้าพนักงานได้ยึดรักษาไว้ หรือสั่งให้ส่งเพื่อเป็นพยานหลักฐาน หรือเพื่อบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมาย ไม่ว่าเจ้าพนักงานจะรักษาทรัพย์หรือเอกสารนั้นไว้เอง หรือสั่งให้ผู้ใด หรือผู้อื่น ส่งรักษาไว้ก็ตาม ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อัตราโทษ แก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตราการ ที่ สี่ แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา ฉบับที่ ยี่สิบหก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ผู้ใดเรียก หรือยอมรับจะรับทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่น เป็นการตอบแทนในการจะจูงใจ หรือได้จูงใจพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิก สภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาล โดยวิธีอันทุจริตหรือผิดกฎหมาย หรือโดยอิทธิพลของตนให้กระทำการหรือไม่กระทำการ ในหน้าที่ อันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่บุคคลใด ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อัตราโทษแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สี่ แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ผู้ใดให้ ขอให้ หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัด หรือสภาเทศบาล เพื่อจูงใจให้กระทำการ ไม่กระทำการ หรือประวิงการทำอันมิชอบด้วยหน้าที่ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อัตราโทษแก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตรา สี่ แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ ยี่สิบหก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ผู้ใดแสดงตนเป็นเจ้าพนักงาน และกระทำการเป็นเจ้าพนักงาน โดยตนเองมิได้เป็นเจ้าพนักงาน ผู้ที่มีอำนาจกระทำการนั้น ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เจ้าพนักงานผู้ใดได้รับคำสั่งมิให้ปฏิบัติการตามตำแหน่งหน้าที่ต่อไปแล้ว ยังฝ่าฝืนกระทำการใดๆในตำแหน่งหน้าที่นั้น ต้องระวางโทษตามที่กำหนดไว้ในวรรคแรก อัตราโทษแก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตรา สี่ แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ ยี่สิบหก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบหก ผู้ใดไม่มีสิทธิที่จะสวมเครื่องแบบหรือประดับเครื่องหมายของเจ้าพนักงาน สมา สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัดหรือสมาชิกสภาเทศบาล หรือไม่มีสิทธิใช้ยศตำแหน่งเครื่องราชอิสริยยศ หรือสิ่งที่หมายถึงเครื่องอิสริยาภรณ์ กระทำการเช่นนั้นเพื่อให้บุคคลอื่นเชื่อว่าตนมีสิทธิ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อัตราโทษแก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตรา สี่ แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ ยี่สิบหก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่ง มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก แก้ไขเพิ่มเติมโดยคำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินฉบับที่ สี่สิบเอ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า สอง มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบแปด แก้ไขเพิ่มเติมโดยคำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินฉบับที่ สี่สิบเอ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า สาม มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ แก้ไขเพิ่มเติมโดยประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ สิบเอ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ซื้อ ทำ จัดการหรือรักษาทรัพย์ใด เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต หรือโดยทุจริต ยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นไป ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาท อัตราโทษ แก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตรา เจ็ด แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ ยี่สิบหก พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบ ข่มขืนใจหรือจูงใจเพื่อให้บุคคลใดมอบหรือหามาให้ซึ่งทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่ตนเองหรือผู้อื่น ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาท หรือประหารชีวิต อัตราโทษแก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตรา เจ็ด แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ ยี่สิบหก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาลเรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาท หรือประหารชีวิต อัตราโทษแก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตรา เจ็ด แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ ยี่สิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งโดยตำแหน่งเห็นแก่ทรัพย์หรือประโยชน์อื่นใด ซึ่งตนเรียกรับหรือยอมรับไว้ก่อนที่ตนจะได้รับตำแหน่งพนักงานในตำแหน่งนั้น ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาท อัตราโทษแก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตรา เจ็ด แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ ยี่สิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ